Ini gunanya payung apa ya? Ambil payung dulu, ambil payung, ambil payung, ambil payung.
นี่น่าจะ checkpoint ที่ 20 น่าจะผ่านแล้วมั้งเนี่ย
Ini gunanya payung apa ya?
ใช้ แม่งกระโดดข้ามบันไดแบบอย่างเซียนอะ ไม่เซียนได้ไงได้มา 1,300 รอบ
เนี่ย
เฮ้ยมึงลงทำไมอะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ เอ้าแล้วเอา
แกล้งแกล้งแกล้ง แกล้งลงไปข้างล่างเหรอ
โอ้โห มึงลงทำไมอะแล้วกูอะเพื่อนกลับรับกูก่อนเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยนั่นน่ะแม่งเอาผมลงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวจิ๋วอะไอ้คนส้นตีนนั่นน่ะมันแบกผมอยู่ไง มันแบกผมแล้วมันก็เสือกเอาผมลงโคตรสันดานเลย
ปล่อยทิ้งกลางทางเลยเนี่ยนะ
เออคือไอ้ชุดแดงอะมันแบกมาอยู่แล้ว3คนแล้วไอ้จิ๋วไอ้ตัวจิ๋วมันอินโดเพื่อนมัน2คนอะมันมากัน2คนแล้วมันแบกผมด้วยทีนี้พอมันโดดลงอะมันแบกผมมันเอาผมลงจากมันไง ไอ้เหี้ยกวนตีนจัดเออไอ้เหี้ยนั่นยังมันกลับมารับอยู่ อ๋อมันออกไอ้ห่าเอ๊ย ยังดีนะแม่งกลับมารับ
เอ็มบอก เอ็มบอกก็ว่าทำไมแม่งทิ้งกูวะ
ไอ้เหี้ย เออยังดีมันกลับมารับ โหดจริงไปเพื่อนเออไปเพื่อนอ้าวไอ้เหี้ยนั่นร่วงไปแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
เราไม่เล่น Steam นานนะเล่น Steam มันมีเกมใหม่ๆเยอะอยู่นะ
เออหาเกมลงบ้างดีกว่า Steam
เออเริ่มเบื่อ Roblox แล้วเนี่ย
เปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวบ้าง
REPO เอ๊ยใน Steam เกมใหม่ก็เยอะอยู่นะมันๆฮาๆเกรียนๆอะเยอะอยู่
เออไม่ได้เข้าไปดูเลยว่ามันมีเกมฟรี เยอะแค่ไหน
กูว่าทำได้วะ ร่วงไอ้เหี้ย ไอ้สัส ร่วงไอ้ชิบหาย <laughs> ไปกันต่อ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเอาผมไปด้วยนะเนี่ยไอ้สัสอ้าวไอ้เหี้ยร่วงอีกแล้วมึงมึงใจเย็นดิไอ้เหี้ยนี่ หลายรอบแล้วนะเดี๋ยวกูไปเองนะ ไอ้เหี้ยกูไปเองนะ
โชว์ไปเองดิโชว์ไปเองไปรอบหนึ่ง
นี่โชยไปรอบหนึ่งไอ้เหี้ยนั่นร่วง <laughs> ไอ้สัส
อย่าบอกนะร่วง
เออร่วงมาเลย ห้าวห้าวห้าวเอากูไปดิ
อุ้ย
มาดิเอากูไปมาดิมาดิมา
เฮ้ยมันมีจระเข้ตามมาแดกกูด้วย
มา
เฮ้ยจระเข้ไอ้เหี้ยโอ้ยโดนแดก อุ้ยเริ่มใหม่เลย
มันมันวิ่งไวจังวะ
ไอ้เหี้ยจระเข้จระเข้ป่าเถื่อนเลยสัส
เอ้ยร่วงไอ้เหี้ยเอ้ย ยึดแหม ไอ้แล้วกูอยู่คนเดียวแล้วชิบหายแล้วไงแม่งไม่รอกูแล้วไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายแล้วไปรอกูด้วยดิเพื่อน ไปเพื่อนไป
อุ้ย
เฮ้ย เหี้ยเฮ้ย ไอ้สัสร่วงไปแล้วไอ้เหี้ยพี่ผมอะ ไอ้เหี้ยตายเลยไอ้สัสเออต้องอยู่คนเดียวแล้วออกแม่งเลยไอ้เหี้ย
เล่นคนเดียวเหรอ
Oke.
ไปเลยนะ
Ada suaranya nggak?
โอ้ยเหี้ยกูโดนจระเข้แดกทีเดียวกู มาเกิดใหม่เลยกู
พี่เข้ายังอะ
เล่นแล้วเล่นแล้ว ยังเลยจุดแรก ไม่ได้เลย
เฮ้ยอันนี้เหมือนอะไรแอตเทอร์แลนด์อาร์ อีเทอร์แลนด์
Mau lihat buaya.
จะอยู่ไหนเนี่ย
เพิ่ง เนี่ยเดินข้ามตรงนี้เองพี่ยังไม่ผ่านจุดแรกเลย
Buaya, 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 buaya.
มันไม่เห็นมีอะไรให้หยิบเลยวะพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
CP-nya di sana itu.
มันไม่ขึ้นบันไดกันมา
Ini Blondie.
อ้าวร่วงไอ้เหี้ย <laughs> ทำไม
กูเห็นภาพตอนล่วงจากบันไดพอดีเลย
Ayo, let's go. Ih,
ด่านนี้มันมีทั้ง
easy โบว่ะ
ada buaya.
ด่านนี้มันมีทั้งฟ้าผ่าทั้งจระเข้แดกด้วยนะ ถ้าเองข้ามมันมาถึงตรงพี่อ่ะถ้าโดนจระเข้แดกคือเกิดใหม่จุดแรกเลยนะเว้ย
Buaya.
พี่ไม่ checkpoint อะ
มีเหรอไม่มี
นี่ไง นี่ไง checkpoint CP1
อ๋อโอเคโอเคขอโทษเอ้ยกู
ไม่มีอะไรของพี่วะมันต้องมีดิไม่งั้นมันก็ไอ้นี่ดิพี่เราผมว่าไหนพี่วิ่งเร็วจังวะ
นี่จระเข้มันมีจระเข้แดกด้วยนะเว้ย
easy bro อะ
Ayo, ayo Bu.
อุ้ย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 
ยังอ่อนอะไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดแม่ มานี่ดิ
เมื่อกี้เพิ่งบอกพี่ว่าอ่อนไม่ใช่
อ๋ออ๋อมันมี speed อยู่พี่กด speed อยู่
เฮ้ยมันกะไม่ถูกเลยนะ speed อะ
speed ไม่ถูกป่ะธรรมดากัน
อุ้ย
โอ้ยพี่นะพี่โดดอันแรกมันก็เคลื่อนผมดิ ล่วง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 
เฮ้ยมันอ่อนว่ะ
เฮ้ยอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บเอ้ยโหย
เฮ้ยมึงเล่นคอมมึงแพ้มือถือได้ไงวะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยมีจระเข้มาแดกด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ดแม่
อุ้ยเหี้ย
<laughs>
กระดูกหักกระดูกหัก
ไอ้เหี้ย เฮ้ยจระเข้แดก
อุ้ยอุ้ย
จระเข้แดก จระเข้แดก อุ๊ยพี่ดีๆดิ speed แม่งเลยว่ะไม่ไหวแล้ว speed ดีกว่า
นะ
speed น่าจะ work ว่ะ อืม
คอมเอ็มมันมองง่ายอ่ะ อุ้ยเหี้ยตายสัตว์
มองง่ายไงพี่เอาไอ้เหี้ยโดนจระเข้แดกอีกแล้วกูชิบหาย
มึงเป็นอาหารจระเข้เหรอวะ อุ้ยเอ็มไอสัตว์มึงผลักกูเหรอ
หักอะไร speed อยู่ ไอ้เหี้ย ฮึบฮึบฮึบเอาไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยโดนจระเข้แดก3รอบแล้วนะโอ้ยโดนจระเข้กินอีกแล้วไอ้เวรเอ้ย เย็ดแม่
มึงโดน มึงโดนกินกูตกตลอดเลยเว้ย
เฮ้ยมันจะฟาดหางใส่กูทำไมเนี่ยจระเข้ พี่ตกอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเอ็ม ฝั่งซ้ายมันก็มีให้นี่เดินนี่หว่าเอ็มฝั่งซ้ายอ่ะเป็นไอสะพานไอทางเดินกระจกอ่ะ
แล้วเราจะไปทำไมมันง่ายไปอะ
ไอเหี้ยกูจะหัวร้อนอยู่แล้วนะ
ก็ไปสิครับรออะไรครับไปสิครับไปเลยรออะไร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย easy จัดอะ
ไม่ easy แล้วมึง
แล้วทำไมเราไม่มานี่แต่แรกวะ
easy แล้วมึงเดินมาทำไมฮะแล้วมึงเดินมาทำไม
<chuckles> ทำไมเราไม่มานี่ตั้งแต่แรกวะ
เออเมื่อกี้ทำไมมันไม่เห็นวะ
อ้าวไอ้เหี้ยร่วงอ้าวเกือบร่วง
อุ้ยล่วงเอายัง
เฮ้ยลูกอียังยังยัง ยังยัง
อุ้ยล่วงล่วงยัง
นี่ไงอืม easy ว่ะ easy ว่ะ easy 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 อ้าวไอ้เหี้ยบันไดหลอกไอ้เวรเฮ้ยเย็ดแม่
อันไหนวะอันไหนวะอันไหนวะ
อันซ้ายสุดมั้ง
ว้ายเชี่ยเอ้ย
ซ้ายไม่ใช่ <laughs>
ตกลงอันไหนตกลงอันไหน
ไม่รู้เหมือนกันมากระจกแล้วร่วงตรงกระจกพอดี ใครก็ไปรอนั่นน่ะพี่นี่นะเร็ว
เออกูไปกระจกแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
ๆเอ๊ะเฮ้ยโดนน้ำแข็ง ไอ้เหี้ยโดนน้ำแข็งเอ้า อา มายังอะพี่
มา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  ไปไปไป save ก่อน save ก่อน เฮ้ยแต่ถ้าโดนหนามอะมันแข็งนะ
เออแข็งไปแล้วพี่ไม่ทันแล้ว
แข็งแล้วตายปะ
โอ๊ยตายสิครับรออะไรครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงล่วง
อ้าว
โอ้โหย
โอ๊ย ไอ้เหี้ย ฮึบ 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 ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบอืมเฮ้ยผ่านว่ะเฮ้ย easy ว่ะ
ไม่มีสะพานกระจกให้โกงแล้วด้วยเหี้ยเอ้ย อุ้ยเหี้ยล่วงไอ้สัส
Easy ว่ะ
โอ้กูจะจบอยู่แล้วเมื่อกี้
อะไร
Ayam.
ผ่านแล้วเหรอแค่นี้เหรอไหนจุดแล้วจุด checkpoint อะ
เฮ้ยรอก่อน
เฮ้ยแล้วผมกลายเป็นตัวดำได้ไงวะ
Nggak ikutan, nggak ikutan. Yang deket, yang deket.
อุ้ย อุ้ยยา มาแล้วครับ แล้วคืออะไรวะ
พี่อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยรอผมด้วยดิ
เนี่ย เนี่ยข้ามมาแล้ว
พี่ลงไปในน้ำทำไมนี่ไงผมอยู่นี่
เฮ้ย ไอ้
ไม่รู้
ทำไมมึงเป็นงั้นน่ะ
ไม่รู้มันโดนตัวไอ้เหี้ยนี่เนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันเดินชนพี่มันกลายเป็นตัว <laughs>
เฮ้ย อ้าวแล้วไปไงอ่ะ
ไม่รู้จบแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
เฮ้ยมันก็ง่ายไปเปล่าวะ
นี่ไง CP4 อ่ะ
ไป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 
เอาจริงดิกูต้องเป็นตัวเหี้ยนี่เหรอ เฮ้ยนี่โดนฟ้าผ่าปะเนี่ยเอ้ยพี่มันจะโดนฟ้าผ่าว่ะ
เอ้ยใช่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  ฉากนี้น่าจะมีฟ้าผ่าอยู่เอ้ยเอาลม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 
พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยเหี้ยตายสัตว์
ฟ้าผ่าพูดฟ้าผ่าไม่ทันขัดคำเลย
ไอ้เหี้ยตายเลยพี่เอาร่มจากไหนเนี่ย
เนี่ยลมไงเนี่ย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 
ไปดิพี่ไปดิ ต่อเลย อุ้ยไอ้เหี้ยตัวดำเลยชิบหาย <laughs> พี่ตัวผมพี่ตัวผมนี่ไอ้เหี้ยดำปีเลย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยตัวดำเลย
<chuckles>
ไอ้เหี้ยกวนจัด
ไอ้เหี้ยตัวเอ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับใครไวใครได้เว้ย
โอ้โหเอ็มไอ้สัตว์กูร่วง
<chuckles> ไอ้เกี่ยวอะไรกันกับผม พี่ ไอ้เหี้ยดูตัวผม <chuckles>
ไอ้เหี้ยดำปีเลยตัว
<laughs>
ดีที่มีร่ม
ไอ้ลมแม่งก็ช่วยไม่ได้ งานเนี้ย พี่เร็วๆดิ ยืนรอแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มึงเบียดกูร่วงอะ
มันเบียดได้ที่ไหนเอ้าเหี้ยเกือบตาย <chuckles>
มาแล้วมาแล้วไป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 
ไอ้เหี้ยเอ้ย checkpoint ดิ checkpoint ดิ
ไอ้เหี้ย เป็นนิโกได้ไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนิโกนิโก
ลุยฮะลุยฮะฟ้าผ่าไม่กลัวอยู่แล้ว อุ้ยโอ้โหย
อุ้ยอืมอืมเฮ้ยทำไมตัวพี่เหลือแค่นั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยธรรมดาตัวกูก็แห้งอยู่แล้วนะ
อืม ผมพดเซียนอ่ะ อืม ทางไหนวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยร่วง
อะไรพี่รู้ได้ไงเนี่ยตามผมมาดิ อึ๊บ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 อืมโคตร easy อืม
ไอ้เหี้ยฟ้าผ่ามึงจะไม่ให้กู
ไม่ร่วงแล้วเว้ย เฮ้ยไม่ร่วงแล้วเว้ยไม่เอ้ยโอ้ยเกือบตาย มีร่มอยู่ มีร่มอยู่มีร่มอยู่ปะโถผสมน้ำต่ำตำจากช่วยด้วย เฮ้ยร่วงโหจะถึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย จะถึงอยู่แล้วก็ร่วงไอ้สัสเอ้ย
สบาย
พี่อยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้วครึ่งทางแล้ว ฟ้าผ่ามึงไปเอ้ยไอ้เหี้ยร่วงแม่งเอ้ย
<chuckles> <chuckles>
มึงไปผ่ามึงไปผ่าไกลๆไม่ได้ไงวะเหี้ยกูมองไม่เห็น
ขำ มันมองไม่เห็นร่มแม่งบังทางอะดิ เฮ้ยมันช็อตแต่กูวะ ตลกอะไรเนี่ย
อุ้ยล่วง
พี่เร็วดิพี่เร็วดิ อ๋อต้องใช้ร่มอ่ะพี่ร่มมันกันฟ้าผ่าได้
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยผ่านแล้วครับโอ้ย checkpoint ก่อนนะไอ้ที่นี่เหลือแต่กางเกงในมึงโรคจิตปะเนี่ย แต่
ไอ้เหี้ยฟ้าผ่ามึง
เจอพี่นะผมรออยู่ข้างบน
ฟ้าผ่ามึงจะไม่ให้กูผิวขาวเลยไงวะ
รออยู่ข้างบนนะ อ้าว
รอไม่นานน้อง
ผ่านแล้วแค่เนี้ย
โอ้โหยฟ้าผ่า
อะไรวะ แค่นี้เหรอ
อุ้ยโอ้ยเหี้ยล่วงไอ้สัส
อะไรวะพี่ร่วงอย่างเงี้ยนะผมรอนานแล้วเนี่ย
กูรำคาญฟ้าผ่ามากเลยเนี่ย
พี่เดินตามทางลูกศรนะผมรอข้างบนนะ
รอแป๊บรอแป๊บ โอ้โห มึงก็ช่างผ่ากูจริงๆเลือดกูแดงแป๊ดแล้วเนี่ย อุ้ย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 ขึ้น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 แล้วขึ้นแล้ว โอ้ยท้องฟ้าอันสดใส
ขึ้นมายังเนี่ยรอนานแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยเหี้ยนิโกกางเกงในขาว
เอา เออนี่กดเกงในขาวพี่ขึ้นมาเร็วๆผมรออยู่ตรงน้ำพุอ่ะตามลูกศรมาเร็ว เสียงใครมันพูดเหี้ยอะไร น่ารำคาญว่ะ
แต่มันไม่ค่อยได้ยินนะ
มายังอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ นี่นะไอ้เหี้ย
ไหนวะตัวมึงเหรอนะ
ดิ เออ เออดิ
ไหนมันมีทางนี่อ๋อเนี่ยไปตามลูกศร
What's up What's up bro Hello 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 พี่มาทางนี้ดิพี่ไปไหนอะ
อ้าว
พี่ไม่ขึ้นมาเนี่ย โอ้ จบแล้ว
ไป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 
ทำไมมันตัวขาวจังทำไมมันตัวดำมันเนี่ย
ถูกทางปะเนี่ย
โอ้
เฮีย
หรือมันจบแค่นี้
แบบนี้มึงแ
แต่มันขึ้น แต่ว่ามันขึ้น submit แล้วนะพี่
ข่งกันผิวดำมาวะ เฮ้ย
แค่นี้เหรอ
จบแล้วเหรอ
เนี่ย เออ
เฮ้ยแบบนี้มัน
มีต่อไหม
ง่ายไปปะวะ
ง่ายเกิน ไอ้นั่นเรายังปีนค้างอยู่เลยนะไอ้ที่นั่นน่ะสูงๆอะ
อันไหน
ที่เราปีนค้างกันน่ะไอ้นั่นน่ะ